ไปเจอความหายนะกัน
เออ ฮึบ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 
ตัวอะไรก็ได้ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ผีเสื้อตัวแรก
โก้
อย่าไปกลัวมั้งแค่ผีเสื้อเอง
จินชาชาก็ปิดเหมือนเดิม ปิดเสื้อคนเดียว
อืมใช่
ปวดหัวเลยวันนั้น
ใช่
โกโก้
มันเคสขา
วิ่งไวจังวะ สิบสาม
แต่ปล่อยเขากดปล่อยเขากด
เออ
อ่า
เราไม่เข้าใจ
damage damage อ่าดาบคู่จะเป็นบวก damage อันนี้ดาบแสงที่เป็นบวกคีอ่ารูปนางฟ้าเป็นบวกคิวรูปขาเป็นวิ่งไว
เออ กูดาวกูดาว
รูป วงนี้เป็นรถกูดาว
ไปหมดแล้ว โอ้ ถ้ามันมีอันกระโดดนะขอลองโดดก่อนนะพวกคุณอย่าเพิ่งไปนะ
ตัวอะไร นี่อะไรไอตี โอ้ตีไม่เข้าเลย
ลืมแปลงร่าง
อ่าฮันเดอร์เคนขึ้นไปไหน
เซนพยายามตีว่ะ
ไปอยู่นะแต่ว่าต้องปักเสาให้ครบก่อนอ่ะ
เฮ้ย งั้นมึงเช็ค stat ตัวเองข้างในตันปะกูเกินจนล้นเลยอะ
กดเช็คกดอะไรแล้วใช่ไหม
อ่า ตอนนี้สองร้อย สิบเจ็ด
เช็คเป็นคนกดแล้วบอก
เออเดี๋ยวเรากด เรากดคัดเตียงให้ โอเคกดละ โอ้
พร้อม เดี๋ยว bubble ผมหมดไม่ได้หรอก
มีตัวรูปปั้น มาล้างแค้น
ตีได้บอก ตีได้แล้วบอก
อันนี้อะไร อันนี้ดาร์กกดแสง อ๋อ
กดยัง
ห้ามวิ่งโดยคำสาปห้ามวิ่ง ไอ้ห้ามห้ามแดดปะ
กดแสงแล้วกดแสงแล้ว
ละ ตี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 
โอ้ มาถึงก็โดนกันเลย
โอ้ยเหี้ย bubble หมด ไม่ได้เตะเลย
หมุนใหญ่ ทั้งหมดที่กูเก็บมาอยู่ไหนแล้ว
อยู่ในตัวนั่นแหละ
นี่ กดไปแล้วเหรออ๋อโลกกูดาวกูไม่ได้เก็บมามึงเป็นคนเก็บ
ยังตีได้ใช่ไหม
จะได้อยู่อีกสิบวิ ได้ได้ได้เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
อ้าวไม่ทันละเตะไปแล้ว
ตีได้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 
กดนั่นแล้วนี่ กดแสงแล้วนี่
มันเปลี่ยนสีละเป็นไร
ตีได้ยังตีได้หรือเปล่า
แย่แล้วทำไมมัน easy กว่าเดิมวะ
ยาหยัดลง ไม่ต้องมานั่งวิ่งกดยาแล้วไง
ไม่รู้สิ วันนั้นกูรู้สึกว่าเราทีมงานเราตีไม่ได้เข้าแรงขนาดเนี้ย รอบนี้รู้สึกตีแรง
แต่ทำไมวิ่งก่อนดีไม่แรงก็ดี
มาคราวที่แล้วบัฟธาตุก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
เป็นหนึ่งเปลี่ยนสีเป็นสี
ไม่ทันละอัดไปแล้ว
ก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคตีได้
ตีลูกแก้วปะ
ตีได้ตีได้
ตีลูกแก้วปะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตีตีลูกแก้วก่อน
เดินไปไม่ได้
ห้ามแดด
อ๋อมันห้ามแดดห้ามแดดอ๋อ
ห้ามแดด
หมดแล้วลูกแก้วตีได้
ศาสตร์อย่าลืมฮิวกูดิ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดึง
เป็นสีเป็นสี โอเคกดแล้ว ตีได้ตีได้
โอ้จบเลยไอ้เหี้ยแม่ง ต้องตีว่าว
โอ้ยไปไหม มาเตะแม่งเลยนะ
โอ้โหฮีโร่กูโดนปัดสะบัดปิว ปิวทั้งตัวเลย
ฮะจบแล้วเหรอ
แมวตีสี่สิบสี่เปอร์เหรอหรือไฮโดรเจน
ฮาโดเคนตีแค่สามสิบสองเองครับ
ผมตียี่สิบเอ็ดเปอร์
ปาร์ตี้
แต่ฮาโดเคนน่ะ ลืมปิดเอฟเฟกต์โอ้กูมองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้
มีตีเท่าไหร่
หนึ่งจุดสอง
ฮะ
หนึ่งจุดสองเปิดเดียวเปิดเดียว
เอ่อเอาอันนี้เพิ่มอีกมีไม่ต้องนะยังไม่ต้องนะ มีมีโอเค
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้ผีเสื้อ อันนี้ผีเสื้อ
ตามเออีกอันหนึ่ง
ใหญ่
damage ครบแล้วนะ
รูปผีตัดกลางวงนี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ห้ามตาย
อ้าว
ไม่ใช่
มันคือริมูรุโดนฆ่า ไม่ใช่
เอา
มันกดแล้วจะเป็นอมตะไหมประมาณสาม
เอาอันนี้ไหม แก้แก้ไหมรู้สึกว่าอันนี้มันแก้
อ่าเอา
เก็บไว้เองแล้วกันเผื่อกูกด
โอเค
อ่ะ
เออ ไม่รู้มันคืออะไรไปเนี่ย
แต้มหมดยัง วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอายังเอายัง
สวย
ไปเลยไปเลย
เออขอขอลองขอลองขอลอง
ยังวะเนี่ย
โดดคนเดียว
ไม่ไม่ไม่อยู่นี่
อันนี้
ขอลองกดขอลองไปเอง
ต้องไปทุกคนปะ
มามา
อ๋อไม่ก็ ตาล่วงโอ้โหย
อย่าเพิ่งดีขอลองก่อนอันนี้
อ๋อมัน มันเหยียบบนในนี้ได้
ไปแล้วอ่ารอดแล้วต่อไปคนสุดท้าย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยผ่านว่ะ
ขี้โกงอ่ะโดดเหยียบบนนั้นได้เฉย้
เย
ขี้โกงอ่ะโดดสองสเต็ปอ่ะ
โกงโกงอยู่คนเดียว
กูโดด
ได้สามเหรียญ
โดดไปชนบล็อกตลอดเมื่อกี้ เออ
ยังวะเนี่ย
อันนี้ไม่มีอะไรกระจอกด่านนี้
เออ
พูดอย่างนี้ทีไรแพ้
เอ้าทำไมมาเจอด่านนี้ก่อนวะ
สุ่มไงสามด่านแรก
ไปมาส่ง
ดีแล้ว
มันสุ่มอยู่แล้ว ต้องรู้อะไรบ้างเนี่ย
โอ้
ไม่มียัดอย่างเดียว เรามีฮิว
อย่างเดียวบอสที่อัดอย่างเดียวเลย
ตาตา ตาถอยหนี มันจะจิ้วจิ้วจิ้ว
โอ้ยโอ้ย
ศึกษามาคืออัดอย่างเดียวไอ้บอสที่เนี่ย
มียัดอย่างเดียว ใกล้ตายก็มีคนฮิวให้ครับสบายสบาย นั่นคือดีแต่กูเหมือนเดิมเลย
โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
อืม
โอ้ยวง
เอา
เดี๋ยวติดหัว
ห้าม
เอาอันนี้ปลามัน
ไปเลยวะเนี่ย
มีคนติด
มันใช้กูนะห้ามออกนอกวง
มีคนติดหัวด้วย
ผมผมผม
มันจะฟัน
แล้วมันมันฟันกูแทนกูไม่ได้ติดซะหน่อย โอ้ย
เหมือนกับ ฟัน
ล่อมันเข้ามาข้างในได้ไหม เดินออกมาห่างๆหน่อย
รออยู่รอ มาไหมหำทางนี้
เอา
หำ
มันเอ๋อมันเอ๋อ
ห
มาแล้ว
มันผ่านมิติไหมมันผ่านมิติไหม
โอ้โหแล้วก็
ครึ่งหลอดแล้วโอ้
อุ้ย
ำดูทีรัวๆเอือ ขอขาแข็งเลยดิ โอ้น้องหำมานี่มานี่ ยางมายางมาเออ
นี่ดาบมาแล้วเก็บดาบก่อนปาใส่มัน ไอเดินชนดาบปั๊บเรากด F ปาใส่มันได้นะ
เนี่ยแล้วถ้าปุ่มปุ่ม F ผมไปกด skill อะ
อ้าวแล้วมัน ผมเก็บของอ่ะผมเก็บของนั่นแหละ มีอย่างวันหนึ่งผมเก็บไม่ได้อ่ะมันหมดไปแล้ววะ
เก็บเก็บเก็บอ่าไม่มีดาบ
งอโดนงอโดนทันอยู่นะ
เดี๋ยวกูกดแก้ให้ แก้แล้ว damage ไม่ต้องนะอันเนี้ยกู เก็บไว้ผีเสื้อ
เอ้าหลงบนหลอก
ตีไม่โดนเลยมันว้าไปไหนนะมันมันรอบนี้ห่วยมากจริง
ไหนวะ
เฮ้ยชักดาบ
ดาบ
โอ้โหกูเห็นกูเห็นพื้น
เรือเนี่ยฮะเนี่ยตุ๊บตุ๊บ
ฮาราคิรี
ปั๊บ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 
มันจะตอมมันอ่ะตอม
เออ
ติดห้ามฮิวกันหมดเลย
วิ่ง
ไปอยู่ไปอยู่ไม่ต้องก็ได้
ล้างได้ไหม
เลยปิดเลยปล่อยเลย
มันล้างได้ไหม